สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเซลล์เคมีไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของเลขออกซิเดชันกันค่ะ ธาตุอิสระนะคะ เหมือนข้อแรกเนี่ยมันจะเป็น H2 กับ S8 นะคะ ซึ่งสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นธาตุอิสระค่ะ ซึ่งธาตุอิสระนะคะ ก็จะมีเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ0นั่นเองค่ะ เท่ากับ0นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะที่เป็นสารประกอบเนี่ยสารประกอบอย่างนี้นะคะเลขออกซิเดชันที่รวมเนี่ยต้องรวมกันได้เป็นค่าของประจุตรงนี้ค่ะ เพราะค่าประจุของแต่ละก้อนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเลขออกซิเดชันของสารประกอบนั้นๆค่ะ เหมือนข้อนี้นะคะ เขาถามว่าจงหาเลขออกซิเดชันของ Mn ใน MnO2 ค่ะ ซึ่งออกซิเจนนะคะก็จะมีเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับ-2ใช่ไหมคะ-2 -2คูณ2จะเป็น-4แสดงว่าเลขออกซิเดชันของ Mn เนี่ยก็ต้องเป็นบวก4ใช่ไหมคะ เพื่อบวกให้ได้เลขออกตรงนี้เป็น0ค่ะ ก็จะได้เป็นบวก4ต่อมานะคะก็จะเป็นเขาบอกว่าให้หา V ใน VO2 บวกค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมีค่าเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับบวก1ค่ะ แสดงว่าออกซิเจน O2 เนี่ยตรงนี้เนี่ยมีประจุเท่าเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับ-2ใช่ไหมคะ2ตัวก็จะเป็น-4 O2 ตรงนี้มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ-4แสดงว่า V ตรงนี้ต้องไปได้เลขอะไรก็ได้ที่บวกกับ-4แล้วยังได้บวก1อยู่ ดังนั้น V ตรงเนี้ยก็ต้องเป็นบวก5ถูกไหมคะต้องเป็นบวก5อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของเลขออกซิเดชันค่ะ ต่อมานะคะในข้อ3เราจะมาเช็คปฏิกิริยานี้นะคะ ว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกหรือไม่นะคะ ซึ่งการที่จะเป็นปฏิกิริยารีดอกได้เนี่ยต้องมีปฏิกิริยาย่อยนะคะ2ปฏิกิริยาด้วยกันค่ะ ก็คือ1ปฏิกิริยา reduction และ2ปฏิกิริยา oxidation นะคะ ต้องมีทั้ง2ปฏิกิริยานี้นะคะ จึงจะเกิดปฏิกิริยารีดอกได้ ดังนั้นวิธีการเช็คนะคะว่าก้อนนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยารีดอกหรือไม่เราต้องเช็คว่ามันมีทั้งปฏิกิริยา reduction และ oxidation หรือไม่นั่นเองค่ะ เราไปเริ่มเช็คกันที่ตัวแรกเลยค่ะ คือถ้าเราเห็นเป็นสมการอย่างนี้นะคะ วิธีแรกเนี่ยให้เราลองเช็คที่พวกธาตุอิสระก่อน อย่างในสมการเนี้ยธาตุอิสระเนี่ยก็จะเป็นในตัวของ Te ถูกไหมคะ Te ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีเลข oxidation นะคะ ก็จะเป็น0เหมือนที่บอกไปว่าธาตุอิสระนะคะ จะมีเลข oxidation เนี่ยเป็น0จากนั้นนะคะเรามาเช็คทางซ้ายมือค่ะ ตรงนี้นะคะลบ2นะคะ O ลบ2 O เป็นลบ2มี 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นลบ6ซึ่งทีนี้เขาบอกว่าตัวอะไรก็ได้ที่แบบบวกกันบวกกับลบ6แล้วเนี่ยยังเหลือเป็นเลขออกซิเดชันเนี่ยเป็นลบ2อยู่ ดังนั้น Te เนี่ยก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ก็ต้องเป็นบวก4จะเห็นได้ว่าค่าของเลขออกซิเดชันของ Te ในก้อนซ้ายและก้อนขวาเนี่ยมันไม่เท่ากันแหละ เพราะว่า Te ในก้อนหน้าเนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันนะคะเท่ากับบวก4ก้อนหลังจะเป็น 0 ซึ่งเลขออกซิเดชันนะคะที่จากมากเนี่ยมาน้อยนะคะ ก็คือจะเป็นปฏิกิริยา reduction ค่ะ เพราะว่า re รับแล้วมันจะลด re มาก พอรับอิเล็กตรอนเข้าไปมันก็จะลดดังนั้นนะคะ เราจะได้แล้วว่าในส่วนของ Te เนี่ย Te ตรงนี้ใช่ไหม T ตรงนี้จะเป็น reduction นะคะทุกคน reduction ต่อมานะคะเรามาดูในตัวของอีกปฏิกิริยาหนึ่งเพราะตอนนี้เราเจอ reduction ไปแล้วใช่ไหมคะ มี 1 ต่อมานะคะเราต้องมาเช็ค oxidation ค่ะ ต่อมานะคะให้เรามองหาธาตุตัวต่อไปที่ดูจะเป็นธาตุอิสระได้ ในสมการนี้นะคะก็ต้องเป็น I ค่ะ เห็นไหมตรงนี้ จะเห็นได้ว่า I ในฝั่งซ้ายนะคะ จะมีเลข oxidation เนี่ยเป็นลบ1ค่ะ และ I ในฝั่งขวานะคะ จะมีเลข oxidation นะคะเป็น 0 ค่ะลบ1กับ 0 จากน้อยไปเป็นมากใช่ไหมคะ ก็จะเป็นออกออกเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นวิธีจำใช่ไหมคะออกออกซิออกเลขจะน้อย แล้วเมื่อเกิดออกแล้วเมื่อเอาอิเล็กตรอนเนี่ยไปบวกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงใช่ไหม เช่นอ่ะ I ลบ oxidation มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็น I บวก 1 อิเล็กตรอนอย่างนี้ไหมนี่ไงออกออกตรงนี้เพิ่มอย่างนี้นะคะ แสดงว่าในตัวของปฏิกิริยา oxidation เนี่ย เราก็จะว่า I เป็นปฏิกิริยา oxidation แสดงว่าเราก็สามารถตอบคำถามนี้ได้แล้วว่า ปฏิกิริยานี้เนี่ยปฏิกิริยารีดอกหรือไม่เนาะก็จะสามารถตอบได้ว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกนะคะค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อ 4 ค่ะค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อ 4 ข้อ 4 เขาถามว่าพิจารณาปฏิกิริยารีดอกที่กำหนดให้นะคะ แล้วตอบคำถาม ซึ่งจากสมการเนี่ยก็จะเป็น Fe ซึ่งเป็นของแข็งนะคะ บวกกับ Cu 2บวกที่เป็น aqueous ก็คือเป็นสารละลาย ก็จะได้เป็น Fe บวกนะคะ aqueous บวกกับ Cu ที่เป็นของแข็งค่ะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าออกออกเพิ่มออกออกเพิ่มยังไงเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะออกออกเพิ่ม ดูว่าตัวไหนที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นในฝั่งขวาออกออกเพิ่ม ก็ต้องเป็น Fe จริงไหมคะ ออกออกเพิ่มเพิ่มขึ้นในฝั่งขวาเพิ่มยังไงเรามาเขียนกัน FeS นะคะ ก็จะได้เป็น Fe บวกตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นบวกกับอิเล็กตรอนลบนี่ ซึ่งประจุทั้งสองฝั่งจะเท่ากันเราจะเห็นได้ในสมการนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าอะไรที่เป็นปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา reduction เนี่ย มันจะเป็น re รับแล้วก็ลดค่ะ เพราะว่าเมื่อมีการรับอิเล็กตรอนเข้ามาเนี่ย ตัวธาตุตัวนั้นเนี่ยก็จะมีเลขออกซิเดชันนะคะที่ลดลง ลดลงยังไง ไปดูอีกเหมือนเดิมค่ะ ข้อนี้นะคะ Fe เป็นออกซิเดชันไปแล้ว แสดงว่า Cu เนี่ยก็ต้องเป็นปฏิกิริยา reduction ถูกไหมคะมาดูกัน Cu 2บวก Cu 2บวก ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีค่ามากกว่า Cu ฝั่งขวาถูกไหม รีรับลดตรงคอนเซ็ปต์เลย รีรับลดยังไง ก็เป็น Cu 2บวกที่เป็น aqueous นะคะ เป็นสารละลาย บวกกับ 2 อิเล็กตรอนลบ ก็จะได้เป็น Cu S ซึ่งก็ประจุทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เท่ากัน หรือว่าเลขออกซิเดชันทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เท่ากัน อันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิกิริยารีดอกก็เอ้ย ขออภัยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันและต่อมานะคะก็จะเป็นปฏิกิริยารีดักชันนั่นเองค่ะ นี่นะคะ รี รับ ลด ออก ออก เพิ่ม ประมาณนี้นะคะ ตามคอนเซปต์นะคะ ตัว reduce นะคะ ตัว reduce เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ อยู่ใน re อ่ะจะอยู่ในปฏิกิริยาออกซึ่งตัว reduce นะคะก็ต้องเป็น ในตัวของFeS ค่ะ ส่วนตัว oxidize นะคะ oxidize เนี่ยจะอยู่ในปฏิกิริยา reduction ซึ่งตัว oxidize เนี่ยก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากตัว Cu 2บวกซึ่งเป็นสถานะ aqueous ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้อ 4 นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันในข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อที่ 5 ก็เช่นเดียวกันค่ะ พิจารณาปฏิกิริยารีดอกต่อไปนี้นะคะ แล้วตอบคำถาม สมการเนี่ยก็จะเป็น Cr ที่เป็นของแข็งนะคะ บวกกับ Fe 2บวกที่เป็น aqueous ก็จะได้เป็น Cr 3บวกที่เป็น aqueous และบวกด้วย 8 Fe ที่เป็นสถานะของแข็งนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย คอนเซปต์เหมือนเดิมเลยค่ะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันออกออกเพิ่มตามคอนเซปต์ใช่ไหมออกออกเพิ่มเห็นละ เห็นมาแต่ไกลๆเลยเลขออกซิเดชันน้อย แล้วก็มาเป็นเลขออกซิเดชันมากนำมาเขียนกันเลยก็จะได้เป็น Cr ที่เป็นของแข็งนะคะ ได้เป็น Cr 3บวกที่เป็น aqueous เนาะบวกกับเท่าไหร่คะ ให้มันประจุเท่ากับ0เท่ากับฝั่งนี้ก็ต้องบวกเป็น 3 อิเล็กตรอนลบนั่นเองนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ ว้ายเราผิดอย่างนี้นะต่อมานะคะเรามาดูที่ปฏิกิริยา reduction Cr เป็น oxidation ไปแล้ว ดังนั้นตัว reduction เนี่ยปฏิกิริยา reduction เนี่ยก็ต้องเป็น Fe 2บวก รีรับลดนี่ตรงคอนเซปต์เลยนะคะ ก็จะได้เป็น Fe 2บวกเป็น aqueous สารละลายเนาะบวกกับ2อิเล็กตรอนลบ ก็จะได้เป็น Fe S สถานะของแข็งดังนี้ ตัว reduce ก็จะอยู่ในปฏิกิริยา oxidation ตัว reduce ในสมการนี้นะคะก็จะเป็น Cr ของแข็งปฏิกิริยา reduction เนี่ยก็จะเป็นตัว oxidize ใช่ไหมตัว oxidize ก็จะอยู่ในสมการนี้ก็จะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนอกจากตัวนี้Fe 2บวกนะ ก็ได้เป็น Fe 2บวกสถานะ aqueous สารละลายนั่นเองค่ะ นี่ค่ะนี่ข้อ 6 นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการดุลสมการรีดอกนะคะ ซึ่งวิธีที่เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยาค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนเลยว่า เราต้องเลือกว่าอันไหนนะคะ เป็นครึ่งปฏิกิริยาของ oxidation และอันไหนคือครึ่งปฏิกิริยาของ reduction ค่ะ เหมือนที่บอกเลยนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยให้เรามาดูในสมการเนี่ยต้องดูเป็นธาตุ transition ก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็น I ถูกไหมนี่จะเป็น I จะเห็นได้ว่า I ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้เป็น-1ใช่ไหม-1มาเป็น0ก็จะเป็นออกออกเพิ่ม แสดงว่าปฏิกิริยา oxidation เนี่ยก็จะเป็นในตัวของ I ตัวนี้ นี่ไปเป็นอย่างนี้ฟืบ I 2 aqueous ต่อมาแสดงว่า reduction ก็เป็นตัวไหนไปไม่ได้แล้วนอกจาก MnO4 ถูกไหมคะ เพราะจากที่เช็คมาเนี่ย ลองดูกันนะคะว่า จริงไหม เราจะลองเช็คกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือในตัวของออกซิเจนเนี่ยจะมีเลข oxidation นะคะเป็น-2ถูกไหมคะ-2 4ตัวจะเป็น-8 -8บวกอะไรแล้วยังได้-1ก็ต้องเป็นบวก7แสดงว่า Mn ตรงนี้เป็นบวก7บวก7ต่อมา Mn ในฝั่งขวานะคะ ออกซิเจนตัวนี้มีเลข oxidation เป็น-2 -2คูณ2เป็น-4แสดงว่า Mn ตัวนี้นะคะต้องเป็นบวก4เพื่อบวกกับ-4แล้วเท่ากับ0แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นบวก4จะเห็นได้ว่าเลข oxidation ของ Mn ในฝั่งซ้ายนะคะ มีค่าเท่ากับบวก7และเลข oxidation ของ Mn ในฝั่งขวาเนี่ยเท่ากับบวก4ซึ่งเลข oxidation ของ Mn เนี่ยก็คือจะลดลงนะคะ ก็จากบวก7เป็น-4ก็จะเป็น D รับลดก็ตรงคอนเซปต์ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิกิริยา reduction ค่ะเราก็จะเขียนไปเลยนี่-4 AQ MnO2 AQ นะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกในการดุลสมการ ดุลสมการทั้งสองสมการนะคะ เราเริ่มมาก่อนว่าเราจะเลือกดุลปฏิกิริยาออกซิเดชันก่อนนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันมันก็เท่ากับI ลบ AQ เท่ากับ I อย่างนี้ถูกไหม AQ aqueous สารละลาย ดุลธาตุให้เท่ากัน แสดงว่าเรา I ในฝั่งซ้ายเนี่ยเรามีอยู่ 1 แต่ I ฝั่งขวาเนี่ยเรามีอยู่ 2 นะคะ เราก็ต้องดุล 2เนี่ยนะคะ ไปหน้าสมการ เราต้องดุล2ไปหน้าสมการตัวนี้ ให้มันเท่ากัน จะเห็นได้ว่าถ้าสองฝั่งเนี่ยเท่ากันแล้ว แสดงว่าเราก็ไม่ต้องดุล O หรือดุลออกซิเจนแล้ว เอ้ย เราต้องดุล O หรือดุลไฮโดรเจนแล้วถูกไหมคะ อ่ะ ขีดไป ประจุเท่าไหมประจุยังไม่เท่านะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นในฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็น 2i ลบ แสดงว่ามีประจุลบ2ถูกไหม แต่ฝั่งขวาเนี่ยเราไม่มีประจุลบ เรามีแค่ i บวกใช่ไหม i บวก2ตัวถูกไหม จาก 2i ลบ แสดงว่าฝั่งนี้ต้องเป็น i 2ใช่ไหมบวกกับ2อิเล็กตรอนลบถูกไหมคะ มันถึงจะมีค่าเท่ากับตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยก็มีในตัวของประจุที่เท่ากันแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้เขียน อย่าเน้นนะคะว่าอย่าลืมเขียนในตัวของสถานะกำกับไว้ด้วยนะคะ เราได้แล้วในตัวของการดุลครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันต่อมาเรามาดูในการดุลครึ่งปฏิกิริยาของปฏิกิริยารีดักชันกันบ้างค่ะ ปฏิกิริยารีดักชันนะคะ นี่ก็จะอันนี้เลย MnO4 ลบนะคะ นี่จะเป็นปฏิกิริยารีดักชันเราดูก่อนเช็คธาตุแต่ละอันก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะคะ เราจะมาดุลธาตุให้เท่ากันนะคะ นี้เราจะสังเกตดูทีละตัวเลยนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าออกซิเจนในฝั่งซ้ายเนี่ยมี4ตัวนะคะ แต่ออกซิเจนในฝั่งขวาจะมีแค่2ตัว แสดงว่าเราต้องเพิ่มออกซิเจนฝั่งนี้ไปเช็คธาตุให้เท่ากัน ลืมเลย เช็คธาตุก่อน ธาตุ Mn เท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้ว ต่อมาดุลออกซิเจน ดุลออกซิเจน มาดูกันเลย เหมือนที่บอกไปว่าออกซิเจนตอนนี้ค่ะ ในฝั่งซ้ายเนี่ยออกซิเจนมี4ตัว ฝั่งขวาออกซิเจนมีแค่2 ไม่พออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องดุลเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ต้องบวกกับออกซิเจนถูกไหม ซึ่งถ้าเราดุลออกซิเจนเราก็ต้องเติม H2O เข้าไป เราต้องการออกซิเจนเท่าไหร่คะ เราต้องการออกซิเจน2ตัว เราก็ต้องเป็นบวกกับ2 H2O ทีนี้มันเราตอนพอดูเสร็จใช่ไหมว่าเจนแล้วแต่ ไฮโดรเจนยังไม่เท่า ซึ่งการดุลไฮโดรเจนนะคะ เราดุลได้โดยการเติม H บวกไปเลยเนาะ จะเห็นได้ว่าไฮโดรเจนในฝั่งขวานะคะ มีไฮโดรเจนมากกว่าถึง 4 ตัว ดังนั้นเราก็เติมไฮโดรเจนนะคะ ในฝั่ง ซ้ายเนี่ยไปอีก 4 ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรา เอาปฏิกิริยานี้ลงมาก่อน อย่างนี้ใช่ไหมคะ ฟืบ นี่ยังเหมือนเดิมนะคะ เราเพิ่มแค่ในตัวของไฮโดรเจนในฝั่งซ้ายไปนะคะ นี่ดูให้เท่ากันก็จะเป็นบวก4บวก 4H บวก ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือการดุลประจุโดยการเติม อิเล็กตรอนเข้าไปนะคะ ประจุลบดุลเติมเข้าไปให้มันเท่ากัน จะเห็นได้ว่า ในตัวของฝั่งขวาเนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับ0ถูกไหมคะ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเลขออกซิเดชันของเราเนี่ยยังไม่เท่ากับ0เลยเราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ให้มันเท่ากับ0แป๊บนึงนะคะจะดูว่าทำยังไงเท่ากับ0อย่างนี้ดีกว่า ดูง่ายๆเนาะ ทำไงเท่ากับ0จะเห็นได้ว่า ในก้อนของ MnO4 ลบเนี่ยมีประจุลบไปแล้ว1ตัว ตอนนี้แต่มีบวกอยู่4แสดงว่าเราต้องบวกเพิ่มอีกลบ3ให้เท่ากับ0ลบ3บวกกันอีก1ลบ4ลบ4บวกกับบวก4เป็น0แสดงว่าตรง มันก็จะเป็นบวก3อิเล็กตรอนลบอย่างนี้นะคะทุกคน ทีนี้จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยได้ทั้ง2ปฏิกิริยามาแล้วแหละ ทั้ง2ที่เราดุลอะไรเรียบร้อยอาจจะเป็น2สมการนี้ถูกไหมคะ แต่เราจะรวมกันได้ยังไงในเมื่ออิเล็กตรอนของทั้ง2สมการเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยจริงไหมคะเรายังรวมกันไม่ได้เนาะ เราต้องมาดูก่อน เราได้เป็น2สมการนี้ฟึบ ดูอิเล็กตรอนเช็คอิเล็กตรอน2อิเล็กตรอน3วิธีการจะทำให้เท่ากันเราต้องหาคอรนอซึ่งคอรนอของ2และ3คือ6เราเลยทำได้โดยคูณ3ในสมการนี้และคูณ2ทั้งสมการนี้เช่นกัน เราจะมาดูกันว่าคูณได้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ในสมการoxidation เนี่ย เมื่อคูณ3จะเป็น 6i ลบ aq ใช่ไหม ก็จะได้เป็น 3i 2 aqueous บวกกับ 6 อิเล็กตรอนลบ ก็จะได้เป็น อันนี้ ฟืบ ต่อมานะคะก็ คูณ2นะคะ ในสมการ reduction สมการนี้ ก็จะได้เป็น 2 MnO ลบ4นะคะ AQ ก็คือสัตว์ aqueous สารละลายบวก 4 ไม่บวก 4 4 เพราะอย่าลืมนะคะเราคูณ 2 ไปด้วย ก็ต้องเป็น 8H บวกบวกกับ 6 อิเล็กตรอนลบก็จะได้เป็น M ไม่ก็จะได้เป็น 2 MnO 2 AQ บวกกับ 4H2O ก็จะได้เป็น สมการนี้ ถูกไหมคะ แล้วเราเห็นแล้วว่าตอนนี้มันอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะตัดอิเล็กตรอนได้เลยเนาะ ซึ่งเราก็จะตัดอิเล็กตรอนนะคะ ตัดไปเลย เพราะเป้าหมายของเราคือการดุลและให้มันตัดกันได้ถูกไหม ดังนั้นนะคะเราก็จะ มา รวมปฏิกิริยาเนี้ยด้วยกันเพราะว่าเหมือนที่เราบอกแล้วว่า redox เนี่ยมันก็ต้องรวมทั้ง ปฏิกิริยา oxidation และ reduction ถูกไหมมารวมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 6i ลบ aq บวกกับ 2 MnO4 ลบ aqueous บวกกับ 8H บวกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของสมการเนี่ย ก็จะได้เป็น 3i 2 aq บวกกับ 2 MnO 2 aq บวกกับ 4H2O นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะของข้อนี้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวสีนี้ดีกว่าเนาะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ นี่ก็จะเป็นการ ดุลสมการนี้นะคะ ในสารละลายกรดค่ะ นี่ได้เป็นข้อนี้เลย นี่ นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อที่ 7 ข้อที่ 7 เนี่ยไม่ยากมาก เพราะว่าข้อที่ 7 เนี่ยมันจะเป็นการหา E 0เซลล์นะคะ ของเซลล์เคมีไฟฟ้าเนาะ ซึ่ง E 0เซลล์เนี่ยในการหาของมันเนี่ยสูตรจะมีแค่ว่า E 0เซลล์นะคะ สูตรก็คือเท่ากับ E ของแคโทด ลบกับ E ของ แอโนด ซึ่งในตัวของ E ของแคโทดเนี่ย ตัวแคโทดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ปฏิกิริยา reduction อันนี้ก็จะเป็นของ oxidation แค่นี้เลยทุกคน E 0เซลล์นะคะ พอเรารู้สูตรใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้คือเรารู้สูตรของเราแหละ สูตรเราคือแค่นี้เลย ต่อมาเราจะมาดูในโจทย์ที่เขาให้มานะคะ วิธีการสังเกตว่าตัวไหนเป็นรีตัวไหนเป็นออกเนี่ย ตัวที่มีค่ามากกว่า ทั้งค่าประจุมาก มีค่าเป็นบวก บวกมากกว่า ตัวนั้นจะเป็นรี ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นรีแน่นอน อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้ามีค่าเป็นลบหรือมีค่าเป็นบวกก็จริง แต่เป็นค่าบวกที่น้อยกว่า ตัวนั้นจะเป็น oxidation ทันที แล้วก็มาแทนค่าเลยค่ะ ข้อนี้ E 0เซลล์ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ 0.80 บวกกับ ไม่ใช่สิ 0.80 ลบกับลบ 2.37 นะคะ อย่าลืมเติมหน่วยนะทุกคน จากลบคูณลบ ลบชนลบเป็นบวก ก็จะได้เป็น 3.17 นะคะ ก็จะได้เป็น 3.17 โวลต์นะคะ อย่าลืมเติมนะคะทุกคน นี่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยของในส่วนของข้อ 7 นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 เหมือนกันเลย ก็คือข้อนี้นะคะให้เราหานะคะ จงหาค่า E 0นะคะของ Cu และ Al ก่อนอื่นเหมือนที่บอกเราต้องดูก่อนว่าตัวไหนเป็น re ตัวไหนเป็น ox นะคะ เพื่อจะมาแทนในสมการก็คือ e จากที่จำเนี่ยก็คือจะว่า e cat ลบ en เป็นวิธีการจำนะคะทุกคน เราก็จะมาดูตัวไหนมากกว่ามีค่าเป็น re ตัวไหนมีค่าเป็นบวกหรือมากกว่าจะมีค่าเป็น re ตัวไหนมีค่าเป็นบวกที่น้อยกว่าหรือเป็นลบจะเป็น oxidation เรามาแทนสูตรเลยค่ะ e 0เซลล์เท่ากับ e cat ใช่ไหม e cat ลบ en ก็คือ anode นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 0.34 ลบกับลบ 1.66 นะคะ ก็จะได้เป็นลบชนลบเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น 1 จุด มันจะได้เป็น2สิใช่ไหมล่ะ มันจะได้เป็น 2จะได้เป็น 2 นะคะทุกคน ก็จะได้เป็น 2 โวลต์ค่ะ ข้อนี้ นี่สำหรับข้อนี้ก็มีแค่นี้เลยค่ะทุกคน เรื่องนี้ไม่ยาก ถ้าเข้าใจ <laughs> ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย